อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนทุกคนวันนี้เรามาเปิดแพ็คตำนานใหม่เปเล่ไข่มุกดำครับแล้วก็ทางด้านตำนานอย่างปูสการ์ครับที่เข้ามาใหม่นะเป็นตำนาน epic ตัวแรกที่มากับสกิลพิเศษสองสกิลนั่นก็คือ Phenomenal Finishing แล้วก็ Phenomenal Pass มาใน playstyle Deep Lying นะร่างแรกของเจ้าตัวนะครับสำหรับเปเล่นะส่วนโยนครับจะมา playstyle Hole Player นะครับมากับสกิลพิเศษอย่าง Momentum Dribbling ส่วนปูสกัดนะครับจะมากับ playstyle อย่าง Fox in the Box นะครับมากับสกิลพิเศษอย่าง Phenomenal Pass ครับมาดูครับว่าร่างแรกของเจ้าตัวเข้ามาในเกมจะเก่งขนาดไหนเดี๋ยวรีวิวให้นะแต่ขอเปิดแพ็คก่อนก่อนอื่นตอนนี้ครับขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี มากครับพี่นิวนะครับที่ส่งมาให้เปิดนะมาดูครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับทางด้านเปเล่ครับขอเก้าร้อยทองแรกประเดิมหัวไปเปเล่ครับไข่มุกดำเสื้อบราซิลเงียบกริบรอบแรกเงียบกริบ โอรี่วัดกินว่ะโอรี่วัดกินว่ะต้องเอาหลวงปู่มาแล้วปะเอาหลวงปู่มาช่วยหน่อยวะเอาหลวงปู่มาช่วยหน่อยหลวงปู่ kaling เข้ามาช่วยหน่อยเว้ยเปเล่มาทั้งดีหลวงปู่ kaling นี่อัญเชิญหลวงปู่เดี๋ยวพร้อมเปิดเพลงให้หลวงปู่ก่อนมามาแล้วหลวงปู่นะโมพุทโธไม่เหมานะโมพุทโธไม่เหมามาหน่อยวะรอบนี้แหละมามากับเพลงส่งการตรงด่วนครับส่งเปเล่ส่งปูกัสมาให้ดูหน่อยครับเปเล่ครับมาอยู่ใน ไอ ดี พี่เขาเถอะครับผมโอ้โหหลวงปู่ก็ช่วยไม่ได้ว่ะเฮ้ยสามทีออกเปเล่เวอร์จัดน้องโอ้โหเอาของผมไปเปิดต่อปะได้ได้ใน iPad แล้วกันขอทีละร้อยก่อนไหมเปิดหัวก่อน โอ้โหมันไม่มีพูมาอะไรเลยวันนี้วันนี้ยังไม่มีแสงหลอกเลยอะวันนี้ยังไม่มีแสงหลอกเลย วันนี้ยังไม่มีแสงหลอกสักครั้งอะ สามทีสีดำไป จบจบ อุ้ยมาหนึ่งมาหนึ่งเปเล่เลยปะ เปเล่คือจบนะ เปเล่คือจบเสื้อเหลืองๆ เสื้อแดงโยนครับปะส้มๆโอ้โหโยนครับว่ะ อืมครับมาก่อนเลยเว้ยเฮ้ย โยนครับมาก่อนเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โหเปิดหัวมาสามทีได้โยนครับครับ อุ้ย แบบนี้ก็ หวานเจี๊ยบดีครับ มา ขออีกทีไป ขออีกทีไปเปเล่ไปหลังคาดำไป ใส่เสื้อบราซิลมาขนาดนี้แล้วเพื่อนไม่ได้อยากได้โยนครับนะอยากได้เปเล่ เหมือนที่ดอมโดมินิกโทเรโตพูดไว้ครับว่าที่นี่บราซิล ไป โอ้โห โอ้โห ทรงไม่น่าจะรอดว่ะ ไอดีใครไอดีพี่นิว โอ้โห เอางี้ดีกว่า ถ้ารอบนี้เปเล่มาหน้าขาวหน้าขาวจั๊วหลวงปู่ช่วยด้วย หลวงปู่ช่วยด้วยเพียงเพียงเพียงนะโมพุทโธเปเล่นะโมพุทโธปุสกัด นะโมพุทโธเปเล่นะโมพุทโธปุสกัดครับมา กับหลวงปู่ kaling เต็มจอเลย ให้หลวงปู่บัง แสงเรืองรองที่มันจะพุ่งเข้ามา รันรันกับ เปเล่ครับ เปเล่ครับ อาจจะเปลี่ยนสีหรือเปล่าอาจจะมีการเปลี่ยนสีหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนสีหน่อย โอ้โหไม่น่าเปลี่ยนแล้วล่ะไฮไลท์ทั้งนั้น ใครวะเนี่ยซัวเรสหรอไม่ใช่วะใครวะอุ้ย เก่งกว่าเปเล่ไปแต่ตอนเนี้ยตำนานระดับตำนานริเวอร์ โอ้โห ไฮไลท์มาบึมเลยวะเศร้าวะ ขั้นโฆษณาได้ปะ แบบโยกมาเปิดอันนี้ก่อนทีนึงแล้วก็โยกไปเปิดอันนั้นไม่เอาดีกว่า เสียเวลา สีดำไป จบจบเปเล่ โอ้โห อุ้ยแพ็คนี้อยู่ยี่สิบวันเลยเหรอ เธอเธอ ว่างปะกดแพ็คให้หน่อยดิ ทีเดียวทีเดียว ต้องใช้ท่าไม่ตายละ นี่ผมใช้บุญมีบารมีแฟนผมกดดีกว่า ลั่นให้หน่อยเธอลั่นเลยก็ได้ไม่ต้องเดินมาลั่นเลยลั่นเลย
เก้าร้อย
ใช่ ให้แฟนกดนะรอบนี้ ลั่นลั่นไปครับ อุ้ย มาจริงว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ปูดกัดว่ะโอ้โห เหลือเปเล่ว่ะ เหลือเปเล่ว่ะ เหลือเปเล่ เฮ้ย ปูดกัดมาแล้ว เหลือเปเล่ว่ะทรงนี้น่าจะเหมาหรือเปล่า เฮ้ยแต่การ์ดทำไมการ์ดมันดูแปลกๆวะ ทำไมมันดูเหมือนการ์ดเบี้ยวเลยวะ ทำไมการ์ดมันดูเบี้ยวๆวะ ตาเอียงวะอีกสักทีไปเถอะ อีกสักทีไป ถ้าเธอมารอบนี้นี่คือสุดๆอ่ะ สุดๆเลย สุดๆไป วิเกือบมาแสงล่อแสงล่อ โอ้โห ทรงนี้ไม่ค่อยดีว่ะ ห้าสิบตัวออกสามไป วันจันทร์บุฟฟอนหรอยังไม่รู้เลยยังไม่ได้ดูเลย เหลือเปเล่ตัวเดียวเนี่ยใส่เสื้อบราซิล แล้วกูใส่เสื้อบราซิลมาด้วยไม่เห็นไม่เห็นเปเล่โผล่เลยเนี่ย ขอเปเล่ไปร้อยตัวออกสามไป ให้ไปเหลือเปิดแพ็คอื่นหน่อยไป เปเล่ เปเล่ อุ้ยจบครับจบครับจบครับผม เหลือเหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่ ไม่มาเว้ย ไม่มาเว้ย เปเล่ครับเปเล่ โอ้ยหวานเจี๊ยบ ท่าเท่ดีว่ะ ตุลามต่อดีได้ได้ได้ ตุลามต่อครับทรงนี้ตุลามต่อครับ เปเล่มาตุลามต่อครับอืมแล้วตุลามมันได้เลยไง แพ็คเขียวกันไหมแพ็คเขียวกันไหม แพ็คเขียวสักสามทีเผื่อไปขายเอาบูทอุ้ยมีเป้มาด้วยวะ ไม่มีเป้โกโพเชอร์มาด้วยวะ อืมโคพาเมอร์มี double touch ด้วยล่างเนี้ยน่าสนใจจัด มา วันจันทร์เดี๋ยวเอาขึ้นให้แป๊บนึงนะขอเปิดเพลงขอเปิดตุลามก่อน ตุลามเลยนะพี่ชาย ลั่นลั่นไป ตูรามครับ โอ้โหนึกว่ามา ทีแรกนึกว่ามา อือหืออยากเห็นค่าพลังแป๊บนึงแป๊บนึงอดใจรอก่อนเดี๋ยวจะหมดแล้วเนี่ย นึกว่ามา อีกตัวหนึ่งนี่ถือว่าสามตัวอีได้ได้ epic สามตัวนี่ถือว่าคุ้มเลยนะ แต่ถ้าได้ห้าตัวจะคุ้มกว่า ถ้ารวมกันได้ โอ้โห ร้อยทองร้อยทองสองทีแล้วก็เก้าร้อย ขอเพลงต้องมาแล้วว่าเพลงต้องมาแล้ว กระตุกอะไรโคโคอย่าเพิ่งกระตุกโคแป๊บนึง กระตุกอะไรเนี่ย เพลงต้องมาแล้ว สีดำไปจบๆไป นะโมพุทโธโคนามิ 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 ตูดามเซดอฟครับ ไป โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เธอเธอมาเปิดให้หน่อยดิ เขาว่าเขาไม่มีบารมีแล้วว่ะดวงเขาหมดแล้วอ่ะ เธอมาเปิดให้หน่อยดิทีนึงทีนึง ทีนึง เก้าร้อยทอง ขอตูราม จบเลย ไป จะไม่ได้จริงเหรอวะแพ็คเนี้ย ได้ messi กับยามาวครับแจกอ่ะ อุ้ยแพ็คนี้จะไม่ได้จริงเหรอจะห้าสิบตัวแล้ว ยังไม่โผล่สักตัวเลยอ่ะ รอบสุดท้ายต้องมาแล้ว เอาดี เอาดีๆ โคนามีครับ เกือบคุ้มแล้ว ก็ไม่มาเลยเฮ้ย แบบดูค่าพลังเปเล่กันดีกว่าว่าเปเล่สุดขนาดไหน เซ็งว่ะ เปเล่ปูสกัต โยฮันคลับ เปเล่ครับ โยฮันคลับครับ ปูสกัตครับ auto ก่อนนะเปเล่นี่ auto ก่อน auto นำทาง อุ้ยร้อยเจ็ดนะ มีโอกาสใส่ boost ร้อยแปดนะอุ้ย
ขอบคุณเจ๊จูนสำหรับทองดีๆแบบนี้ครับ มัลดีนี่สามทีออกเปเล่สามทีออก
เวอร์จัดอุ้ยค่าพลังอุ้ยจบสกอร์เยอะจัด เร็วปะ Kicking power ดันได้ speed วิโอเคอยู่ไม่แย่นะ ทำเป็นเล่นนะ ลดค่าพลังจบสกอร์ลงมาดันค่าพลังอื่น บอลสั้นวิเฟี้ยวอยู่นะ เฮ้ยทำเป็นเล่นนะ เปเล่อะแต่มันมา deep lying อะปัญหาหลัก มันไม่เหมือน goal poacher ปูดกัดล่ะ ขอดูปูสกัดหน่อย ปูสกัดอู้จบสกอร์เก้าเก้าเลยเหรอปูสกัดอะเวอร์จัด แต่ว่าช้าว่ะ แต่ดัน speed ได้ คมจัด ตัวนี้คมกริบ อันนี้คมกริบ แต่ดันได้ดันได้ speed สามารถดันไปประมาณแบบ feel แบบอาร์เดียโนได้นะ ดูทรงแล้ววิน่าสนใจ ได้ครับพี่เล่เดี๋ยวผมไปดูครับ โอ้โหคมจัดเลยดูโยฮันครับหน่อย อืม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 โยนครับ จบสกอร์น้อยจัดเลยว่ะร่างเนี้ยแต่ดันได้เอาความคล่องตัวไปใส่ แต่ปีกคล้ายๆร่างเดิมเลยว่ะ โยนครับ คล้ายๆร่างดีฟเลย ก็ประมาณนี้นะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดใจ ฝากกดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะทุกคน ใครไม่กดติดตาม